ตัวนี้คืออะไรครับช่าง
ตัวนี้ control ครับ control ให้ control ล็อกน้ำมัน
เป็นเพราะอะไรครับ
กันผานตก
ผานตก
ใช่ มันคือรถเขาไม่ได้ใช้นานเป็นสิบกว่าปี ทีนี้น้ำมันมันเสียมันล็อกพวกอุปกรณ์เนี่ย วาล์ว วาล์วปิดเปิดน้ำมันมันไม่เดิน คือเราต้อง ใช้ เหล็กแหย่
อันนี้รถรุ่น รถรุ่นไหนครับเนี่ย
รุ่น ISEKI ซี หนึ่งครับ
อืม อ๋อ
เนี่ยฮะ วาล์ววาล์วตัวนี้มันมันไม่เดิน เราต้อง เลื่อนมันออก
ไอ
ต้องเคาะมันออก
ไอตอนก่อนรื้อนี่มันมันมันตายใช่ไหมครับ
มันตายมันตาย
อ๋อ
ในรูเนี่ยตายหมดเลยแทบจะทุกรูเลย น้ำมันมันเสีย ครับ
อืม
นี่แกนสไลด์น้ำมัน อ่า
สาเหตุของผานยกไม่ขึ้น
ครับผ่านยกไม่ขึ้น ISEKI
อืม
มันก็จะมีหลาย ๆ สาเหตุนะเนาะ
ครับผม
แล้วแต่ว่ามันจะเป็นอะไรครับ
อืม ช่างร่อนครับช่างร่อนของเมืองครับผม
อ่า อันนี้ก็เป็น
ซ่อมรถไถครับ
น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเดี๋ยวมาดูตอนประกอบอีกทีแล้วกันครับว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนแต่ผมสันนิษฐานว่า
อืม
เอ่อน้ำมันมันตาย มันทำให้พวกวาล์วเนี่ยไม่ไม่ทำงาน
อ๋อ
มันจะมีสปริงกดหัว กดหัวตามรูเนี่ยทุกรูเลย เวลานั้นสปริงมันไม่เลื่อนไปไหน มันล็อกก็คือมันทำให้ผานยกไม่ขึ้นครับสาเหตุ
อืมโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวมาชมผลงานครับผม
ครับ